สวัสดีเจ้า อันนี้ตี้เฮาเอาออกมาจากใต้ต้นไม้ เรามาตากแดดไว้นี่ อันนี้ตี้เฮา เสียวมันจะตายแล้วก็ ก็ยังมีแก๊สอยู่อะ ตอนแรกบ่มีแก๊สแล้วนะ เดี๋ยวมาตากแดดก็มีแก๊สขึ้นมา นี่ก็คือชุดหิวแสงเจ้า ชุดตี้เฮาเอาลุกจากใต้ร่มไม้มา ตี้มันดำๆ น่ะ ก็มีแก๊สอยู่ อันนี้เป็นสูตรเนื้อ สูตรน้ำล้างเนื้อ ล้างน้ำเนื้อไก่ เฮาล้างเนื้อ เฮาก็เอามาทำเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ตอนแรกมันค่อนข้างออกจะดำๆ พอเฮามาตากแดดก็ว่าจะดีขึ้นนิดนึง เฮาไปชม อันนี้ก็ ผักนี่เฮาแยกไว้ ผักนี่จะเป็นจุลินทรีย์ตี้โดนแดดตลอด เจ้า โดนแดดตลอด เย็นเลยเจ้า ชุดนี่คือชุดตี้โดนแดดตลอด เรามาดูอันใหม่ก่อน อันนี้ก็คือเพาะเชื้อน้ำแร่ไข่พื้นบ้าน เมื่อวันที่แปดพฤศจิกาที่ผ่านมานี่ของเจ้า ก็ออก ก็ชุดนี้ก็ ขวดนี่ก็จะออกเป็นสีแดงแดง ออกแดงแดง สีน้ำตาลออกแดงแดง น้ำตาลแดงเจ้า อันนี้วันที่สิบสองตุลา อันนี้จะได้เดือนหนึ่งแล้วเจ้า ได้เดือนแล้ว อันนี้ก็เป็นสีน้ำตาลเข้ม สองขวดนี่ทำวันเดียวกันเจ้า วันที่สิบสองตุลา นี่น้ำบาดาล น้ำบาดาลเพาะเชื้อเจ้า ไข่พื้นบ้านเหมือนกัน สามขวดนี่จะสูตรเดียวกันหมด เราดู กากกาแฟน้ำแร่ กระเทียม เรามาดูดี อันนี้ก็คือชุดหิวแสงเจ้าเขาเอาออกมา อันนี้จะเป็นสูตรนมเปรี้ยว อืมเจ้า นมเปรี้ยวยี่สิบสี่ สี่สิบสี่พฤษภาคมหกสี่นะเจ้าเขาเอามาหายใส่ขวดนี่ไว้ ขวดนี่เจ้า อันนี้อยู่ในหล่มเหมือนกันนะ อยู่ในสูตรหิวแสง แต่ สูตรนมเปรี้ยวเขาอยู่ในหล่ม ดีอะเจ้า แปลกเนาะ แปลกก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเหมือนกันนะ แต่เขาใส่นมเปรี้ยวไป เขาใส่นมเปรี้ยวไปเนี่ย ดูเขาเอามาให้ใส่ขวดเนี่ยใส่ใส่อะ คือมัน แบบ แดงสวยมากทุกท่านเลย เนี่ยจะใกล้เคียงกันกับสูตรกระเทียมนี่เลย วันที่สามตุลา อันนี้สูตรขยาย อันนี้สูตรเพาะเชื้อ อันนี้มันเหมือนล่ะเดือนตุลาปุ่นละ ก็คือ เหมือนอันนั้น ดีอ่ะ อันนี้ก็คือหิวแสงเขาเอาออกมา สิบสองเมษา ตัวหนังสือนี่นะ ก็คือ ถ้าแก้ไข บางช่องนะเจ้าเข้าไปเขาก็เข้าไปพอของเขามาเนาะก็เอาความรู้ของแต่ละช่องมาเขาก็ เอามาลองเนี่ยแล้วก็เอามาปรับปรุงเจ้าเอาสูตรของ ช่องนั้นน้อยช่องนี้น้อยหนึ่งเจ้าหลายหลายหลายช่องหลายหลายคนก็อู้บ่เหมือนกันเนาะเขาก็ เอามาทดลองเจ้า เอามาทดลองทำเองว่าสูตรไหนมันจะดีบางสูตรเปิ่นก็ว่า เอาจุลินทรีย์เนี่ยอย่างสมมุติว่าอันนี้มันมันบ่ดีแล้วอ่ะ อันนี้มันดีอยู่นี่เจ้า เปิ้นพอเขาบ่ได้เขย่ามันมาได้ มาให้ดู เจ้า อันนี้ก็คือเป็นสีเขียว สีเขียวมรกต สีเขียว จุลินทรีย์เปิดทำงานได้ดีอยู่ นี่เป็นจุลินทรีย์สีเขียวดีเจ้าแก้ขยายได้เปลี่ยนเป็นหัวเชื้อได้เจ้า เนี่ยเจ้า คือถ้ามันตายอ่ะบางคนมันก็จะเป็นสี ออกค่ำๆแล้วก็จะออกเป็นสีเขียวๆ ถ้าเราแก้ไขแล้วเรา เอามันทอเทรวมกันอะ จุลินทรีย์มันก็จะเป็นสีประมาณนี้เจ้า จะสีประมาณเนี้ย จะเขียวก็บ่เขียวจะแดงก็บ่แดงอ่ะคือมันบ่งามเจ้า บ่แนะนำนะเจ้า ส่วนตัวนะ คนอื่นก็ที่เปิ่น เนี่ยเปิ่นก็อาจจะชอบแบบนั้นเขาก็บ่ฮู้เปิ่นเนาะ อันนี้สำหรับ ช่องของเฮาเนี่ยที่เฮาทดลองทำเนี่ย แนะนำคือ ขวดไหนมัน ยังขวดนี้มันบ่ได้เจ้ามันจะตายละเอียดเจ้า เปิดเด้เปิดฝาแล้วเฮาก็เอา ไข่อ่ะสูตรไข่ที่เฮามีอยู่อ่ะที่เฮาเนี่ยอ่ะใส่ไปหนึ่งช้อน ใส่ไปเลยใส่แล้วเขย่าเขย่า ใส่ไปปุ๊บเฮาก็เขย่าเขย่าเขย่า เขย่าแล้วเฮาก็ตั้งไว้ แบบนี้ แนะนำให้ แก้ไขทีละขวดเจ้านี่เฮาก็แก้ไขมาเฮาก็เริ่มแดงหันก็ตอนแรกมันจะจะเป็นสีเขียวๆอ่ะ เฮาลองทำดูแล้วมัน มันจะเป็นสีเขียวสีแดงสีเขียวสีแดงเนี่ยขวดเดียวก็มีเป็นสองสามสีอ่ะคือเอาเทรวมกันนี่มันบด บ่เวิร์กเจ้าบ่ท่า บ่ดีบ่ดีเอามารวมกัน ถ้าเฮาสีเหมือนกันแบบเนี้ยเฮาแบบสีใกล้เคียงกันเนี่ยสูตรเดียวกันเนี่ย ก็สามารถเอาเทรวมกันได้แต่เฮาต้องดูเจ้า ขวดใดที่มันออกเขียวๆอ่ะ ออกเขียวๆแบบเนี้ยแบบ แบบเนี้ย เนี่ยมันจะเป็นสีเขียวสีแดงอยู่ในขวดเดียวกันเนี่ยเนี่ยแบบแบบขวดเนี่ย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 เจี๊ยเนี่ยเนี่ย มันจะเป็นสีนี่เจ้าแล้วมัน เวลาเขย่าไปอ่ะ บ่แนะนำเจ้าฮือ ถ้าอยากแก้ไขฮือแก้ไขทีละขวดขวดไขขวดมันไปเลยถ้าขวดเล็กเขาก็ใส่ไปหนึ่งช้อนชา เขาแก้ไขนะหนึ่งช้อนชาเขาก็ช้อนชามา ใส่อาหารไปหนึ่งช้อนชา อาหารที่ใช้ประจำอยู่นี่ก็เป็นไข่ผงชูรสนะเจ้าไข่หนึ่งลูกผงชูรสหนึ่งจ้อน เฮาอยากจะไข่ผงชูรส เพราะอะหยัง เพราะสูตรไข่ผงชูรสสีมันสวย สีมันสวยแล้วก็ เชื่อมันอาหารมันอยู่ได้เมินกว่าน้ำปลา เจ้าถ้าเป็นสูตรผงชูรสกะปิ ถ้าอย่าใส่น้ำปลากะปิเองหมดเนี่ยฮือ ฮือมีส่วนผงฮือมีผงชูรสอยู่ตัว ผสมอยู่ตัวทุกทุกข้างทุกสูตรที่เราทำอย่างผงชูรสน้ำปลานี่ก็ผงชูรสกะปิอีนะถ้าเราจะใส่ก็ขอให้ใส่ผงชูรสไป อย่างน้อย สูตรละหนึ่งช้อนอะไข่หนึ่งลูกผงชูรสหนึ่งช้อน น้ำปลาหนึ่งช้อนเนี่ยถ้าให้จะใส่กะปิกับผงชูรสหนึ่งช้อน แล้วก็กะปิหนึ่งช้อนเนี่ยเจ้าเขาก็ให้เขาผสมอัน ผงชูรสไปตัวในทุกสูตรที่เขาทำนี่เขาอย่าใส่ อย่ามีผงชูรสอยู่ทุกสูตรเลยนะเจ้าแต่สูตรนะที่เขา ทำไว้แล้วเขาเขียนไว้ว่า น้ำปลาเนี่ยเจ้าเนี่ย ไข่น้ำปลา เป็นสีนี่ มันสี เนี่ยเจ้า ไข่เป็ดอ่ะ นี่เขาใส่ผงชูรสอ่ะ ดู แก้ไขใส่ผงชูรส อันนี้ น้ำปลานี่บ่ได้แก้ไขบ่อย่างสักอันนี้เป็นน้ำปลานี่เป็นผงชูรส ไข่ไก่ สูตรขี้ควายนี่ก็จะใส่ผงชูรสเหมือนกัน ดูสี สี ดูชัดๆเลยต่างกันเลยเจ้าสีมัน ถ้าอันใดที่ใส่ผงชูรสมันอย่างงามเจ้าสวย จุลินทรีย์สวย ถ้าอันใดบ่ใส่ผงชูรสอ่ะเขา เนี่ยหรอมัน บ่แนะนำจะมันบ่ได้ใส่ผงชูรสมันบ่งามแม่สีมันบ่สวย แต่บางช่องก็อาจจะทำบ่เหมือนกันเนาะก็คือ แต่ละสูตรก็บ่เหมือนกัน แต่สูตรของเขาจะใส่ผงชูรสไปทุกทุกอันและทุกขวดเลยเนี่ยเนี่ย หิวแสงเขาออกมา คือดีขึ้นอ่ะ แนะนำให้แก้ไขทีละขวดเจ้า บ่ดี ใส่อาหารไป นี่อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปใส่ไป เปิดฝาใส่เขย่าเลย เปิดฝาใส่เขย่าเลย แล้วเราก็ตั้งตากแดดไว้เหมือนเดิม สีมันก็จะคืนมาแบบนี้เจ้า สี สีของจุลินทรีย์ก็จะคืนมา จะเข้มกว่าเดิมแหมก้อนนะเจ้า เข้มกว่าเดิม เข้มกว่าที่ว่า เขาเพาะเชื้อขึ้นมานะที่เขาทำ ทำไว้อันใหม่เนี่ย กับอันเก่าเนี่ย สีของเขาอ่ะ จะเข้มกว่าเดิมเลย จะ จะงามเลย อันนี้เอาออกมาตากแดดเมื่อวันที่สิบแปดพฤศจิกายนนี่นะเจ้า นี่นะ เอาออกมาตากแดดได้สองวัน วันที่ วันที่สิบเอ็ด สิบแปด สิบเก้า สาว สิบเอ็ด สอง สามวัน สามวัน ตากแดดได้สามวัน จุลินทรีย์สีของเขาก็จะสีสดใสขึ้นมา บ่เหมือน ตอนนั้น มันกำลังจะตาย มัน อันนี้ก็เป็นเพาะเชื้อ เพาะเชื้อขึ้นมาใหม่เนี่ย เดือนตุลาได้หนึ่งเดือน แหล่งน้ำธรรมชาติ เนี่ยวันที่สามนี่ก็ได้หนึ่งเดือนอะ สาม สิบเจ็ดพฤศจิกา วันที่สิบเจ็ดนี่ก็ได้หนึ่งเดือน สีเขียว ถ้าแหล่งน้ำธรรมชาติส่วนใหญ่จะได้สีเขียวเจ้า ลองเอามาทำเลย แต่น้ำธรรมชาติแถวนี้นะ ส่วนใหญ่จะได้สีเขียว แต่แถวแถวอื่นก็อาจจะได้สีแดง ก็แล้วแต่จุลินทรีย์ ที่มีอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติเนาะ แต่ตีเฮา น้ำประปา น้ำประปาอยู่เป็นสีแดงสวยมากเจ้าน้ำประปาล่องกวางนะ แล้วละน้ำประปาส่วนภูมิภาคล่องกวางนี่ทำจุลินทรีย์สีสวยมากเจ้า ดู นี่ก็ คลิป ความรู้เกี่ยวกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเขาก็จะ ลองผิดลอง ถูกต่อไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขาก็มาบอก วิธีแก้ จุลินทรีย์ที่มันตาย ที่เขาแก้แล้วเขา ได้ผลดีก็คือ คือแก้ทีละขวด เจ้า สวัสดีเจ้า